ทำอะไรไม่ต้องหมอก
อ๋อ
แค้นต้องหมอก
อะไรนะครับ
ถ้าหมอกแค้นอ่ะเอาไปก่อนเลยถ้าเป็น
โอ้โห
เงา เอาไปทำไรเรา
ฮะ
ทำไร
เลี้ยงอ่ะเลี้ยงเยอะใช่
อ๋อเลี้ยงเยอะใช่ป่ะเลี้ยงเยอะใช่ป่ะ ไปอยู่โลกวิญญาณด้วยกันเลย
มึงจะฆ่ากูเหรอ
เออ กูก็จะไปฆ่าพี่ไปเลยเฮีย
เงา
มีคนอยู่ ห้องหลุมแล้วเว้ยมีคนอยู่ห้อง
ฆ่าชูการทิ้งไปแล้วเว้ยด้วยความแค้นผมว่าจะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอหมอ
ปัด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 
อะไรเหรอไบอัน
อย่างนี้ก็ได้อะ
เชี่ยฮัลโหล เฮ้ย เอ่อเจอศพหนึ่งอ้าวโหกูเจอศพหนึ่งที่ที่เตาเตาไฟอะ เตาไฟอะ เอ่อ ศพชูก้า
บอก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 มีมีความเอาความจริงป่ะเห็นแล้วตอนกินอ่ะ
เหรอ เห็นด้วยเหรอ
อร่อยไหมพี่อร่อย
เคี้ยวเคี้ยวกรุบเลย แบบกรุบกรุบกรุบ
พี่เป็นนักตรวจสอบไหมพี่เห็นว่ามันมีหายไปคนไงมันมีจุดหายจุดก็เลยเรียกรวมคนนี่แหละว่าใครหายไป
อืมแต่ผมว่าเป็นคนแต่ว่าศพศพนี้ไอไอศพชูก้าผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะผมบอกแค่นั้นแหละแต่อีกสองคนอะผมเคี้ยวกรุบเองอะ
ไปไปไปเมื่อกี้เมื่อกี้มองหน้ามองหน้าหมอกว่าแบบไอ้แค่หมอกกินแต่วะสักพักหนึ่งหมอกวิ่ง
ใครอยู่ไหนวะ พี่เบสพี่เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น
พี่เบสพี่โดนผมแน่
ไม่ได้เป็น
เออเอาเบสก่อนเอาเบสก่อนเอาเบสก่อน
อร่อยไหม
หมอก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 ฟังนี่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 
อร่อยไหมพี่
หรือได้
ไอ้ไอ้
หรือได้บอกไง
พูดพูดกับพี่พูดกับพี่ชูก้าเมื่อกี้ไอ้ไปเป็นคนฆ่ามึงใช่ไหม
ไม่ใช่โดนจูยิง
โอ้ไม่ใช่ เนี่ยพี่นึกว่าพี่นึกว่าไอ้ไปเป็นคนฆ่ามึงเว้ยพี่พี่ก็เลยเดิน พี่ก็เลยเดินไปกินเสร็จแล้วก็แบบโอ๊ยเรียบร้อยแก้แค้น
ไม่ใช่ จูมันยิงผมตั้งแต่ต้นเกมเลย เอ้ยไม่ได้ใกล้เชื่อคนง่าย
คือกูอยาก
ขย้ำคอผมไหม
เคี้ยวเคี้ยวศพมากๆอะแต่กูแบบรอรถอะ
เฮ้ยเป็น
เป็นทัวร์หันมาดักครบ
ฮะหันมาดักเอ้าอันไหนวะ quest อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
หันมาขย้ำครบใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมน่ากลัวยิ่งไหนเลยโอ้โอเค
อย่าบอกนะว่าระเบิดพี่พี่คงไม่แปะระเบิดผม
ไปหาเพื่อน
แปะระเบิดแปะระเบิดคืออะไรอ่ะ
แปะระเบิดอ้าววิ่งเลยพี่พี่มีระเบิดเร็ว
ก่อนมีน้อยอยู่แล้ว ถ้าเกิดผมจะแปะพี่ผมแปะไป
เร็วก่อนจะตาย
น่ากลัวจริง
พี่ไม่เป็นไร
อ๋อยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่โดนแปะเนาะ
ๆเนี่ย
มันมีสองคนเว้ยคุยเหอะพี่
ไอหมออาจจะเป็น
ขอให้ยอดซับไม่ถึงหมื่น
เอาสวัสดีเพื่อน
เอามึงก็อยู่ในนี้กันเหรอ
อยู่ในนี้มาสักพักแล้ว
คือแบบมันหาใครไม่เจอแล้วแต่เออพี่บอกสองทีใช่ไหม
เออต่อไปขอพี่เมฆได้ไหมเอามาคุยหน่อย
ไม่คือมันกินสามคนแล้วมันชนะเลย
ไม่หรอกว่างตอนนั้นกูก็กินสามคนนะ
มันต้องกินอ๋อไม่ไม่
นะสวัสดีใครวะเนี่ยเจเจอะ
อ๋อเหลืออีกหนึ่งคนที่มันต้องกิน
อ่ะแล้วใครเป็นฆาตกรเนี่ย
ไม่รู้เออไม่รู้อ่ะใครฆาตกร
ไม่ใช่มึงเหรอ
คือถ้าเอ้าจะเป็นกูได้ไงอ่ะถ้าเป็นกูก็แปะระเบิดใส่พี่หมอกเลยแล้วแล้วเราก็จะรอดทั้งหมดไง
กูนึกว่าโดนมึงโดนแปะระเบิดไปแล้วเอ้ยพี่หมอโดนแปะไปแล้วด้วยนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูต้องหาฆาตกรให้เจอสภาพนี้คือเหลือแค่กูกับฆาตกรแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่พี่เวลาหมดพี่ก็ชนะ
ใช่เหรอ
พี่แค่ต้องซ่อนไม่ใช่เดินมั่ว
อืม
เหรอ
เอออิ่มๆเลยใช่ไหมในนี้ใครบ้างเนี่ย
เอ่อครบทุกคนเลย
อยู่บอกคุยอยู่กับใคร
พี่บอกไปแล้วว่าไอ้
คุยกับผมนี่แหละ
ครบทุกคนเลย
ใครโดนระเบิดคู่อ่ะ
ครบทุกคนเลย
คุย
มีคนโดนระเบิดคู่
เฮ้ยเกมไว้ไม่นับว่ะ
ขำนั่งขำแบบนั่งขำจริงๆเลย
ด่านด่านมันแค่แบบมันถึงได้ไวอะ
ด่านเล่นยากยากคนน้อยมันเล่นยาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าด่านมันกว้างเกินเว้ย
เรื่องเมื่อกี้ใครโดนระเบิดคู่อ่ะ
ไม่ได้คู่ยิงคู่ตายคู่
เอาเยอะตายคู่ด้วย
ก็อดซิลล่าป่ะ
โอ้ชีวิต